ข็มเล็กนิดเดียวเอง
ใครทำตอนเจาะเลือดเจ็บใช่ไหม เออเนาะ คนไหนเจาะคนไหนเจาะ
ไม่ต้องร้องนะอีกสองเข็ม
สองเข็ม
อันนี้ฉีดวัคซีนนะ
เปิด ไปเลยครับไปเลย
เสียใจนะ
เปิดจริงเลยมึง
ต้องร้องไห้ดิ ปะปลื้มใจ
ตัวเอง ป้ายังโสดนะเนี่ย เองเข้ามาใกล้ๆหน่อยแต่อย่าดึงตัวเองค่ะ
ไป
ล็อกมันไว้ล็อกมันไว้เดี๋ยวมันดิ้น
อย่าล็อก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 ให้เพื่อนถ่ายให้สบายใจ
อย่าดิ้นนะ อย่าดื้อนะ
เอออย่าดื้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 อ
หมด หมดเลย
เพลงนี้เลย
ไม่เจ็บเชื่อกูนี่ เหี้ยสั่นดิ
อย่าเก่งนะ
นิ่งอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆก่อนนี่ก่อนนี่ไปนี่ก่อน
เจ็บไหมอ่ะ เจ็บไหมอ่ะ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
เจ็บไหมอ่ะ
เป็นเด็กดีแล้ว
เหมือนไม่เจ็บเลยอ่ะไม่เจ็บไม่เจ็บเบา หายยัง
ๆสั่นหมด
หายยังอย่าสั่นเลยลูกอย่าสั่นอย่าสั่น
เป็นเด็กดีแล้วนะ
โอ้ โอ้
ร้านไหนสักก็ไม่รู้จริง
เรียบร้อยแล้วลากูหมดแล้ว
หายยังเอาลุกขึ้นลุกขึ้น